สวัสดีค่ะ
โยคะแห่งเต๋า by K&T นี่อินเตอร์มากขึ้นนะคะ
ค่ะอินเตอร์มากขึ้นค่ะ
ว่าหลังจากที่ 5-6 ตอนแล้วนะ ที่ผ่านมา
ดู
แบบเป็นแบบว่าปูพื้นฐาน
ค่ะพื้นฐาน
มาเรียบร้อย ทีนี้เราก็
เกริ่นกันมาแล้ว
รอคอย FC รอคอยว่าถ้า ไอ้บริหารลิ้น หูตาจมูกอะไรเนี่ยแข็งแรงแล้ว
นั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ฟินใช่ไหมต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
เขาแข็งแรงแล้วไง
ค่ะ
FC ทำตามมาตั้งแต่ต้นทางป๊อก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 
เออ เออ
ม้วนลิ้นโอ้ตอนนี้แข็งแรงลงมาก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 แล้วพร้อมที่จะ
อ่ะ
ออกท่าออกทางแล้วถูกต้อง
ขยับ ตัวบ้างแล้วนะคะแต่ครั้งนี้นะคะท่าทางที่เราจะมาสอนเนี่ยเป็นท่าออกกำลังกายที่ ไม่ใช่ออกกำลังกายเฉยๆนะคุณ แต่ออกกำลังกายเพื่อรับโชคด้วย
อืม อืม
เป็นท่าที่เรียกกันว่าท่านางฟ้า เป็นเซตนางฟ้าและเทวดา
คุณอาจจะนึกถึงตอนนี้ที่เขากำลังฮิตกันท่านางฟ้าอาจจะเป็นแบบว่ามี
ค่ะ ฮะ ยังไงคะ
เชือกมีไอ้นั่นน่ะผ้าห้อย
อ๋อ flying yoga อ่ะ จ้ะจ้ะ
ไหม
flying yoga ไม่ขนาดนั้นแต่จะบอกว่าท่านี้ โยคะแห่งเต๋ากล่าวไว้ว่าเป็นท่าทางที่จะช่วยให้คุณมี รูปร่างและจิตใจที่สวยงามรูปร่างและจิตใจนะคะ
ขอบคุณที่ผายมือ
อ่ะ รูปร่างสวยงามไม่พอจิตใจอ่อนโยน
คุณ พูดเป็นเล่นไป
ยังไงคะ
อันนี้เป็นท่าถนัดของดิฉัน
เหรอ
ทำทุกเช้า
อ่ะอ่อนโยนอ่อนโยน
ภายในคุณ
<laughs> ใจดี
จิตใจดี
จิตใจดี
ถูกต้อง
มีโชคลาภตลอดเวลาอันนี้เรื่องจริงมีโชคลาภตลอดเวลานะคะ
ใช่ อืม
คือท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่จะช่วยให้คุณได้ปรับเปลี่ยน mindset ด้วย
อืม
วิธีง่ายๆเลยเริ่มต้นกันเลยไหม
ได้เลย
อ่ะ
เริ่มต้น
เริ่มต้นจากการยืน
ยืน ไหล่เท่าไหน
ค่ะ
ยืนขากว้างให้พอดีกับไหล่ของคุณ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนตัวใหญ่
ก็เท่านี้อ่ะ
ให้เท่ากับใหญ่ เอาจริงๆมันง่ายมากคือคุณทิ้งมือตรงลงตรงไป
เดี๋ยว อย่างแรกก่อน
ค่ะ
คุณ มองหาทิศตะวันออกเฉียงใต้ก่อน
คืออย่างนี้
ท่านี้นะคะหันหน้าไปสู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะในบ้านนอกบ้านไม่เกี่ยวนะ ขอให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะอะไรเดิมทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศแห่งโชคลาภอยู่แล้ว
ถูกต้องนี่ไง
นะคะ แต่ในยุค9นี้ เบิ้ลเข้าไปอีก
เป็น
เพราะว่าเป็นหมายเลข8เป็นดาวสถิตของดาวมั่งคั่งอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้น
เจริญ ออกเฉียงใต้
ฝึกออกกำลังกายในท่านี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก่อนอ่ะ
ออกเฉียงใต้เนี่ย
จ้ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงปุ๊บออกเฉียงใต้
ค่ะ
ดิฉันจะนึกถึงเอาเหวินช่างด้วย
แน่นอน
SE
ข้อสำคัญที่สุดเป็นตัวแทนผู้หญิงคนโตใช่ไหมแสดงว่าพลัง
ใช่
หยินแห่งความสวยงามพลังแห่งความสงบเงียบ
ผลิบานเลยอ่ะเป็นแบบลูกสาวที่ออกมาแรกแย้ม
ถูกต้อง เป็นไม้หยินที่สวยงาม
ถูกต้องถ้าไม่มีคนโตคนต่อๆไปก็ไม่มี
อ่ะ ถูกต้องค่ะอ่ะเริ่มต้นอย่าลืมนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
มา มีเทคนิคค่ะ
เรียบร้อยแล้วยื่นกางขาเล็กน้อยเท่ากับไหล่ตัวเองนะคะอ่ะ
ต้อง ค่ะ
หลังจากนั้น
ริ้นค่ะริ้นที่ออกกำลังกายมา
ริ้น ที่เราบอกว่าต้องเชื่อมพลังจักระเข้าด้วยกันนะคะวงจรในร่างกายอ้าว
ถูกต้อง ค่ะ เอาขึ้นไปแตะปุ่มสวรรค์นี่อย่างนี้ใช้คำนี้
นี่โอเค
แตะเพดานคุณนั่นแหละ
ค่ะ
แตะไปเสร็จเรียบร้อยทำจิตใจให้สงบ
อย่าลืมหายใจ <laughs> สำคัญที่สุดนะคะหายใจให้เป็นปกติด้วย
ขาซ้ายของคุณ ต้องเป็นขาซ้ายนะ ไขว้ไปที่ขาขวา แบบนี้ให้อยู่ชิดๆกันแบบนี้ค่ะ
ปลายเท้าชี้ตรง
ใช่คือไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันนะ
อ้าวเหรอ
แต่ถ้าเท่ากันก็ดีนะเท่ากันก็ได้หรือจะอยู่ไขว้ข้างหน้าก็ได้
<laughs> คือ ค่ะ คือตอนนี้เท่ากันไม่ได้
เท่ากันแบบไหน
ขาเบียดตัวใหญ่ อ่ะ
ล้ำอย่างนั้นก็ได้หรือจะเท่ากันอย่างนี้ก็ได้นะปลายเท้าเท่ากันเสร็จมือข้างขวายกขึ้นมา
อ่ะ โอเค ค่ะ
เตรียมเซิงตายนะน้อยนะน้อยไม่ใช่ยกขึ้นไปให้สูงค่ะยกขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะคะ
ยกขึ้นไปก่อน
ฮัลโหล หันไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะพอดีมันเกินเฟรมนิดนึงหันไปข้างหน้า
ค่ะ ไม่เป็นไร
ปาบขายังตรงอยู่นะคะพยายามทำให้ตรงมันก็จะเกร็งๆนิดนึงนะ
อืม
ขาพยายามทำให้ตรงเมื่อยกขึ้นไปข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยคุณก็ยกสูงอยู่
อืม
ให้หันฝ่ามือเข้าหาตัวเอง
อืม
ปั๊บหันฝ่ามือเข้าหาตัวเอง มือซ้ายทำยังไง
อืม
เราถือซะว่ามือขวาเป็นตัวส่งสัญญาณ
จ้ะ
มือซ้ายก็จะเป็นตัวรับสัญญาณแต่ไม่ได้ยกขึ้นไปเท่ากันค่ะ
อืม
กับเหยียดไปข้างหลังค่ะคุณ
อืม แบมือในท่ารับอันนี้เห็นดู
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฮัลโหล อย่างนี้
รับสิรับสิ
รับ
โอเคอ่ะ
นี่อย่างนี้จะเป็นท่านี้หน้าก็คือตั้งตรงตามปกติ
ใน
นี่คือท่านางฟ้า
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะตอนที่เราทำท่านี้ให้เราจินตนาการนะว่า
ค่ะ
เราได้กลายร่างเป็นนางฟ้าที่สวยงามแล้วนะคะแล้วก็มีจิตใจที่เมตตาเผื่อแผ่จิตใจดีเป็นนางฟ้าที่จิตใจงดงามนะคำว่านางฟ้านะคะเพราะฉะนั้นจินตนาการให้ทั้งรูปร่างของตัวเองกลายเป็นนางฟ้าจิตใจเป็นนางฟ้านะคะจินตนาการไว้นะคะว่า
เอาที่คุณคิดว่าคุณสวยงามแค่ไหน
ถูกต้อง เอาให้ที่ส
จินตนาการ
ุ ดเท่าที่คุณทำได้แล้วกัน
ใน mindset ของคุณนั่นแหละ
ใช่ค่ะ มองเห็นภาพนั้นไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำท่านี้ไปอ่ะพอเซตท่าได้เรียบร้อย
15นาทีคุณ 15 นาที
เดี๋ยวนะ
พักบ้างได้พักบ้างได้
คือตอนเริ่มแรกเนี่ยเอาแค่แบบนาที3 นาที5 นาทีค่อยๆขยับมันเป็นการทำสมาธิในท่านางฟ้านะคะแล้วคุณก็จินตนาการว่าพลังเนี่ยปล่อยออกจากมือนี้นะคะแล้วก็รับด้วยมือนี้
เราก็ อย่างหนึ่ง
คุณจะรู้สึกถึงเส้นทางพลังที่วิ่งกันนะ
ค่ะ
การที่ค้างอยู่ในท่านี้นานพอสมควรเนี่ย พลังจะเริ่มรู้สึกนะคะแต่อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่รู้สึกคืออะไรรู้ป่ะเมื่อยค่ะ
เมื่อยจริงคือมันต้องทำให้เมื่อยพอเมื่อยเสร็จแล้วเวลาที่คุณปล่อยลงมาคุณเข้าใจคำว่าเลือดลมเดิน
อ่าใช่
เลือดลมเดิน เลย
แล้วจะบอกนะความสำคัญคืออะไรรู้ป่ะคะมันจะทำให้กล้ามเนื้อทั้งหมดอะ
อ๋อ
เกิด การทำงาน
อืม
ข้อสำคัญที่สุด เวลาคุณหายใจเข้าแล้วคุณเอาลิ้นแตะเพดานปากค่ะ
ค่ะ
ให้คุณเกร็งหน้าท้องอึ๊บ หุบหน้าท้องเข้าไป
อืม
มันเป็นการทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้ได้ทำงานแล้วพอคุณทำแบบนี้นะคุณเชื่อไหมว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะช่วยเผาผลาญกำลังกายกำลังงานในร่างกายด้วยนะคะ
ค่ะ
จะช่วยให้คุณมีรูปร่างที่สวยงามจริงๆ
ท่านี้จะไม่เหมือนกับท่าอื่นๆว่าเวลาทำแล้วมีแบบว่าเป็นยกแล้วเปลี่ยนเป็นขานี้อย่างนี้ไหมก็คือไม่อยู่ท่านี้ตลอดเลยนั่นหมายความว่าสมดุลหยินหยางของท่านี้คือขวาทำหน้าที่ปล่อยซ้ายทำหน้าที่รับอย่างชัดเจนไม่ต้องสลับกัน
อื ม อืม
เป็นเรื่องที่ทาง เราปรมาจารย์ของเราเนี่ยก็คือได้
อืม
กำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่านี่คือท่าที่ถูกต้องที่สุดในการทำโยคะท่านางฟ้า
บอกจริงนะยืนนิ่งๆแค่ยังไม่ถึง3 นาทีเลยอะเหงื่อออกแล้วก็คุณ ข้อสำคัญที่สุดนะคะถ้าเป็นไปได้นะควรจะทำบนพื้นหญ้านะคะ
ต้อง
บนพื้นหญ้าหรือว่าพื้นที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ถอดรองเท้านะ
อืมใช่
ให้เท้าได้สัมผัสกับพื้นเหมือนที่เราเคยคุยกันว่าเราจะรับอิเล็กตรอนหรือจะรับพลังงานของโลกเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายนะคะการที่เราเชื่อมต่อพลังงานทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้พลังงานทั้งหมดไหลเวียนนะคะทีนี้เวลาเลิกนะคะเวลา
ค่ะเวลาเลิกนะคะก็อาการเดียวกันตอนมายังไงตอนหลังให้ทำย้อนสวนกลับไปอย่างนั้น
เลิกอ่ะ จ้ะ
มือข้างซ้ายเริ่ม ดึงกลับมาก่อน มือข้างขวาแบ ออกไปด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วก็ยกกลับลงมาปล่อยกลับลงมาแนบตัวขาที่ไขว้กันไว้ก็นำกลับมาเสร็จฉันอยากให้ใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วเก็บพลังนิดนึงก่อนที่จะปล่อยสะพานลิ้นเก็บพลังก็คือขมิบนิดนึงนะคะ
ขมิบ
ขมิบมิบขมิบ
โอเคโอเค
ขมิบขมิบเก็บพลังอ่ะเก็บพลัง
ตรงไหน ตรงไหนขมิบได้ขมิบเข้าไป
ก็คือฝีเย็บ ฝีเย็บฮึบ เสร็จแล้วก็ปล่อยลิ้นแล้วก็ค่อยๆคลายออก ท่านี้ เน้นเรื่องจิตใจที่งดงามจริงๆแล้วคุณก็จะรู้สึกอารมณ์ดีแล้วคุณก็จะแบบว่าใจเย็น
ร่างกายสวยงามด้วย ทั้งภายนอกและภายในอันนี้สวยงามทั้งภายนอกภายในข้อสำคัญที่สุด โชคลาภหลั่งไหล
อันนี้
จ้ะ
ทำแบบมีเป้าหมาย
<laughs> ถูกต้อง
ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่นำไปทำกันได้สำหรับชาวโยคะแห่งเต๋า
ฝึกทุกวันรูปร่างหน้าตาสวยงาม
ขอบคุณค่ะ